พี่ทิวไอรินหายไปไหนเนี่ย พี่ทิวไปไหนไอวี่ไปไหนคะ ว้าว ทำอะไรกันคะเด็ก
แม่ดูสิทิวจะมุดน้ำไปตรงนู้นให้ดู
ๆเหรอ
นะคะหนึ่ง
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
แม่ขาเราใช้ที่มาฝากพี่ทิวด้วย
จ๋า เหรอคะทำไมหนูใจดีจังเลย
แม่ทิวจะว่ายน้ำไปตรงนู้นหนึ่ง
สอง
สองสาม
โอ้ โอ้พี่ทิวเก่งจังเลยครับ
โอ๊ย
ว้าวเล่นน้ำ
ช่วยด้วยจะจมแล้ว
ฉีดน้ำ
เล่นน้ำอยู่บ้านเนาะเราไม่ต้องไปเสียเงินใช่ไหมทิว
ใช่อุ้ย
ที่เล่นที่อะไรนะ
น้ำตกวางตา
หน้า
ที่เราไปเคยไปอ่ะกับที่อยู่ตรง
สวัสดีครับ
ไปเที่ยวสวนน้ำ
นั้นน่ะ อะไรนะที่เราไปเรียนว่ายน้ำอ่ะ
สวนน้ำไกลๆ
อะไรนะอยู่อำนาจอ่ะ
ด้วย
ไม่รู้จำไม่ได้
ภูอะไรวิลล่าอะไรนี่สักอย่างเนี่ย
หรอมันชื่อว่าภูวิลล่า
โอ้ย
ว้าวรักกัน
บึนบึนขี่รถ
รักกันก็เวลานี้แหละค่ะทุกคน
บึนบึน
เพราะว่าเล่นต้องเล่นน้ำด้วยกัน
มันบืน มันบืนโอ้ย
ขี่หลังพี่ทิวเลยให้พี่ทิวพาลอยน้ำไอวิ นั่นแหละ
ว่าจมจม
ลอย
เอาใหม่เพื่อยังไง
ใครหนักกว่าใครนี่ ฮะ ไอวี่หนักกว่าพี่ทิวเหรอคะ
ไม่รู้จักว่า
หนึ่ง
จะด้วย
จะมุดแล้วนะ
ไปพาน้องลอยไปเลย ว้าวกอดกอดเอวไปได้ไหมพี่ทิว
เย้
โอ้ยสงสารพี่ทิวลงมาเถอะพี่
ไอวี่ทำแบบนี้
สงสารพี่ทิวลงมาเถอะ
แบบนี้ทำแบบนี้
แบบไหน
มันดูจะรอดให้ดู
หรอ
เมื่อกี้ทำตรงนี้ ไม่ใช่ ทำแบบเมื่อกี้
แบบไหน
แบบนี้ ให้ดูรอดไม่ใช่
อันนี้
นี่ ดูน้องแม่ดูจะรอด
โอเคหนึ่งสองสาม
โอ้โห
<laughs>
ดู
โอ้ย ตายพอดี พี่ทิวตายพอดีฮะ
โอ้ยโดนทับ
โดนอะไรนะทับทิว
โดนช้างทับ
<laughs> ไอพี่ อะไรทับคะ
มัน
อะไรครับ
เมื่อกี้อะไรทำให้ทิวดูไหม
อะไรคะ
ช้าง
ดู
<laughs> หนูคือตัวหน่อยตัวใหญ่แท้
หนูใหญ่ตอนเด็กๆหนูน้อยมากเลยน่ารักมาก
โอ้เที่ยวไปลูก
เหรอคะ
ตอนนี้โต อุ้มไม่ได้แล้วนะ
เหรอคะ
แม่ก็บอกว่าอุ้มไม่ได้แล้วนะ
อุ้มไม่ได้แล้วอย่าให้แม่อุ้มนะต่อไปค่ะ
โอเค
จะขึ้นอนุบาล3แล้วต้องตื่นขึ้นมาก็ต้องเดินลงมาเองนะคะ
แม่ทีสไลเดอร์
อุ้มไม่ไหวแล้ว
แม่สไลเดอร์
โอ้ยมันจะแตกเลยเที่ยว
ตอนพี่ทิวก็ตอนอนุบาล3แม่ก็ไม่ได้อุ้มพี่ทิวแล้วนะคะ
แม่ขา
จ๋า
ตอนที่เหมือนตอนวันหยุดเหรอ
วันไปโรงเรียนค่ะ
วันหยุด
วันหยุดหนูก็เดินลงมาเองเหมือนเมื่อเช้าไงคะ
วันหยุด
อะไร
ว้ายเจ็บ
วันนี้ไอวี่มานอนที่ไหนคะ
นอน
ไม่นอนที่
อะไรคะ
พูลวิลล่า
ภูวิลล่าหนองบัวใหญ่
มีสระว่ายน้ำด้วย
หนองบัวใหญ่ภู
มีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำ
วิลล่า มีสระว่ายน้ำด้วยเออเลิศ
สองบ่อแต่อีกบ่อหนึ่งไม่ได้เอามา
โอเคไม่เป็นไรเล่นแค่นี้แหละเล่นกัน2 คนเอง
ได้บ่อนี้แหละ นี่ไงบ่อนี้แหละโอ๊ย
สนุกมากเลยค่ะทุกคน
ยังไม่ได้เรื่องเลยโอ๊ยขอหน่อย โอเค โอ๊ย หนูนั่งเก้าอี้อยู่แต่เหมือนมันหนูนั่งขี้เลย
ไว <laughs> แมวแมว
ปูด ใจจะโดน
อาวี่อยากเปิดเทอมไหมคะหนูอยากเปิดเทอมไหม
อยากมาชอบเลย
พี่ทิวอยากเปิดเทอมไหม
ไม่อยากเปิดเทอม
อ้าวทำไมคะไม่คิดถึงเพื่อนหรอคะ
เล่นน้ำ
เอาก็เลิกเรียนก็ค่อยเล่นวันหยุดก็เล่นก็ได้
เราไม่อยากเปิดเทอม
เอาไม่คิดถึงเพื่อนหรอ
ไม่คิดถึง
ไม่คิดถึงนะ
โอ้ยเพื่อนเสียใจแย่เลยวันนั้นบอกว่าอยากไปโรงเรียนอยู่เลย
ไม่อยากไปเลย
ไม่อยากไปแล้วหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้ไม่อยากไป
อยากไปอต
อยากไปอบต.
หนูจะไปทำอะไรคะ
ไปทำงาน
ไปทำงานหรือว่าไปกวนแม่กับพ่อ
ได้
ไปทำงาน
ไปทำงาน
จริงนะ
โอเค
แน่นะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
เฮ้ยแข็งเลย กอดก็โดน
โอ้ ย
น่าทำพี่อีกแล้ว
เกิดเธอ
ปัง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 
เอารักกันให้ดูหน่อยทำยังไงรักกัน
มา
รักกัน
มา
ไอวี่รักพี่ทิวไหม
อะไร
พี่ทิวรักไอวี่ไหม
รักกันอย่าง
แบบนี้ มาก่อน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
แบบนี้หัวใจ
รักกันแต่เวลานี้แหละเนาะทิวเนาะ ปกติรักกันไหมปกติรักกันไหม
น้ำเข้าปาก รัก
หรือแกล้งกันไหม
แกล้งกัน
แกล้งเวลา
ให้แหวนนะครับ
เวลาไหนบ้าง ไม่แกล้งนะครับ ต่อไปไม่แกล้งน้องนะ
ให้เวรไหมครับ
ว้าวอาวิรักพี่ทิวไหมคะ
รัก
รักที่สุดในโลกเลย ไว้พี่ทิวจะงับแล้วนั่นพี่ทิวจะงับแล้ว
จบ เลยอ่ะ
ไอวี่จะเป็นสลามไอวี่จะเป็นคนไอวี่ต้องหนีหนึ่งสอง
เฮ้ย เฮ้ยฉลามฉลามเฮ้ย
ไม่เอา
ไม่อยากเป็นฉลามเลยเหรอ
อ๋อ ของอันนี้เป็นสลามหนึ่งสองสามหนีหนีหนีเอาปืนมายิงปืนยิง
โอเค
ยิงไอวี่เลย
หนูเอาน้ำนะ
ตู้ ไม่นั่นแหละปืนอะไรเลน คือไม่เอาปืน
ดู
ไม่ได้มันโดนแม่
วาย
เอา
โอเคปืนยิง
ก็ยิง
ยิง
ต้องบอก โดน
ยาย อาเรียนเป็น เราป้องกันเสียงเอาไว้ยิงอะไร
โอเค
จะยิงเอาไว้ลิงยิง
โอเค เฮ้ยปิดน้ำก่อน
บายบายพี่ทิวบายบายค่ะ
บ๊ายบายปึ๊บปึ๊บ
บ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บว้ายเปียกหมดเดียวบายบายค่ะ บายไอรินบายบายค่ะ บายบายค่ะ
ปิดเล่ไม่ทีมหน่อย
บายบายค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินนะคะทุกคน กินอะไรคะพี่หนูกินอะไรคะ
กินไม่รู้แม่ไม่บอกให้
กินอะไรคะลูก กินอะไรคะ
แซ่บไง
กระโบอัดกับกุ้ง
กับกุ้งอร่อยไหมคะ
กับซอสกับ
จุ้ง แก้วใหญ่ไม่เทียบใช่ไหมไม่แก่ให้
เนี่ย
แกะเองได้แล้วจะขึ้นป.3 แล้วครับ โตแล้วครับ
หัวมันตัด